สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะวันนี้มาดู Windows สิบครับ อันนี้เป็น Windows สิบ เพิ่งติดตั้ง การติดตั้งเดี๋ยวเราจะพูดถึงตอนท้ายนะครับ มาดูว่ามีอะไรแตกต่างนะมาดูอย่างรวดเร็วนะครับที่ Start Menu จะแตกต่างจาก Windows แปดจุดหนึ่ง นะ ปกติถ้ากดไปปุ๊บจะไปอีกหน้าหนึ่งนะ Windows แปดจุดหนึ่ง ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตรงขวางขวานี่ก็จะเป็นแอปเราสามารถติดเลือกเองได้นะ ก็เราสามารถเลือกแอปดาวน์โหลดจาก ตัวเนี่ยนะฮะ Windows ดูที่ Taskbar ก็จะมี Windows Store นะตรงนี้นะซึ่งเราสามารถเข้าไปเลือกโหลดเป็นแอปคล้ายๆแท็บเล็ตนะก็จะมีแอปแอปพลิเคชันซึ่งสามารถติดตั้งตัวบนลง Windows ได้นะก็เอามาใช้ตรงนี้อย่างเช่นนะอย่างเช่น Mail นะนี่ก็จะเป็น Mail อ่าเป็นแอปของ Mail นะฮะ หน้าตาประมาณนี้ ผมไปอย่างรวดเร็วแล้วก็อย่างเช่น แอป มีแอปอะไร อ่า Microsoft Edge นะตัวนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูเป็นเบราว์เซอร์ตัวใหม่ของ อ่า Windows นะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะดูสภาพอากาศตอนเช้า ก่อนเดินทางหรืออะไรเงี้ยนะจะเป็นยังไง ดูล่วงหน้าโอเค นะ ดูสวยงามก็จะมีแอปหลายอย่างให้เลือกใช้และติดตั้งลงบน ตัวนี้นะครับ นี่จะเป็น Windows Store นะคล้ายๆกับพวก App Store หรือ Play Store ของ Google นะครับมาดูอีกนิดนึงทางขวามือนะตรงนี้ จะมี notification เห็นไหมฮะ อย่างนี้นะฮะจะมี notification ขึ้นมานะครับคล้ายๆ แท็บเล็ตก็จะมี notification เขาเรียก Action Center นะครับผมมาเคลียร์ไปแล้วกันง่ายดี อันนี้เป็นคล้ายๆกับ แจ้งเตือนต่างๆข่าวสารนะครับ ที่น่าสนใจกันหนึ่งก็เป็นตัวผู้ช่วยตัวนี้นะเอาไว้ search หาช่วยหาต่างๆนะครับผมอย่างเช่นผมจะหาโปรแกรม อะไรสักอย่างหนึ่งในคอมพิวเตอร์นะฮะอย่างเช่น Control Panel พิมพ์ไปเลย Control Panel Control เนี่ยมันก็ขึ้นมาเลยก็คล้ายๆ Search ของเนี่ยนะแต่มันก็ใช้งานง่ายสวยงามนะ จริงๆก็รู้สึกว่าจะสั่งด้วยเสียงก็ได้นะถ้าผม จำไม่ผิด แต่ตรงนี้พอดีผมยังไม่ restart คอมหรือยังไม่ได้ set setup มันตรงนี้เป็น feedback ปุ่ม feedback ซึ่งติด ส่งไปทาง Microsoft นะ อีกนิดนึงตัวนี้ที่น่าสนใจก็คือจริงๆแล้ว เนี่ยนะฮะมันหายไปไหน เมื่อกี้ยังอยู่เลย เอ่อ โอเค นะครับผม ตัวนี้นะฮะ Task View นะ เมื่อเรากดไปสมมุติเราใช้งานอยู่หลาย ๆ อันอย่างนี้นะฮะ กดไปปั๊บ มันก็จะขึ้นมา โอ้โห เต็มไปหมดเลย อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดเพิ่มดูนิดนึงปึ๊บวินผมเปิดให้อยู่ กดไปปั๊บ เจอเพียบเลยว่าเราเปิดอะไรอยู่บ้างใช่ไหมอ่ามีหลายอัน เราสามารถ ปิดมันก็ได้ ปิดไม่เอานี่ก็ปิด ปิดมันนะครับผม หมดผมปิดมันใช่ไหม แล้วก็ ที่น่าสนใจจริงๆแล้วมันคือนี่ฮะ มันสร้าง new desktop ได้ เรามี desktop หนึ่ง desktop สอง สาม อย่างเช่น ตัวนี้เราเอาทำงานอยู่ ตัวนี้แชท ตัวนี้เล่นเน็ต อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด สาม สาม อัน นะครับ อ่า ไว้ บันเทิงกันแบบหน้าจอเยอะแยะไปหมดนะฮะ นี่นะนี่คือหน้าจอสอง อ่าถ้าผมกดปุ่ม Windows Tab นะมันก็จะขึ้นมาเห็นไหม Windows Tab มันคือ Windows Tab นั่นนะครับ ฮะ แล้วก็ต่อไปก็เป็น Alternate Tab นะลองลอง Alternate Tab ไม่มีนะฮะ ไม่เกิดอะไรขึ้น จริง ๆ มันจะเกิดนะ อีกเครื่องหนึ่งผมมันเกิดนะ เออก็งงๆเหมือนกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ Windows นะ Windows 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 สิบ นะผมก็ไปโหลดกันที่นี่ครับ microsoft dot com slash th th นะ slash software download.